สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ iPhone และ iPad ที่ลง iOS สิบสี่ เวอร์ชัน Beta แล้วนะครับ นี่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย วันนี้เราจะมาพรีวิวให้ดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และมีอะไรที่ Apple ยังไม่ได้บอกคุณบ้าง เรามาดูกันครับ ครับและนี่คือ iPhone ที่ลง iOS สิบสี่ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม widget ต่างๆ เข้ามาในหน้า Home คือปกติ widget เนี่ยมันจะอยู่เวลาเราขยับไปทางซ้ายนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนข้อมูลเล็กๆ บอกว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง แต่บน iOS สิบสี่ เนี่ยเราสามารถเอา widget พวกนี้มาอยู่ในหน้า Home ได้แล้ว โดยใช้วิธีการกดแช่ครับที่จอ แต่คราวนี้จะมีปุ่มบวก อยู่ข้างบนเห็นไหมครับนะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ เราสามารถเพิ่ม widget ต่างๆเนี่ยเข้ามาที่หน้า Home ได้เลย สมมุติผมเพิ่มตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะเพิ่มเนี่ยเขาจะให้เราเลือกได้ว่าจะทำเป็นเวอร์ชันเล็ก หรือเป็นเวอร์ชันใหญ่นะครับ ผมลองเพิ่มเป็นเวอร์ชันใหญ่เข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามันก็วางอยู่ข้างบน เราสามารถเลือกวางในตำแหน่งต่างๆได้ด้วย สมมุติว่าเราจะเพิ่มอีกอันหนึ่งผมเพิ่มเป็นรูปภาพนะครับ กดเข้าไปมีให้เลือกทั้งเป็นรูปแบบใหญ่ รูปแบบเล็ก ครั้งนี้ผมลองเลือกแบบเล็กดูนะครับเห็นว่าเราสามารถ ย้ายตำแหน่งต่างๆได้ตามนี้เลย พอกดเสร็จสิ้นปุ๊บ เราก็จะมี widget ในหน้า Home นะครับ และที่สำคัญคือข้างบนเนี่ยครับ เราสามารถเลื่อนไปมาได้ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ อย่างสมมติผมกดอัลบั้มพี่เบิร์ดก็จะมาที่อัลบั้มพี่เบิร์ดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถใส่ widget ที่หน้าอื่นๆก็ได้นะครับ สมมติผมใส่ที่หน้านี้ แล้วผมอยากได้เป็นหุ้น เป็นหุ้นแบบใหญ่เลย หรือหุ้นแบบตัวเล็กๆนะครับ ผมใส่เป็นตัวเล็ก แล้วก็ผมลองเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ เข้ามาอีกอันหนึ่ง หรือวางวางแบบ ให้มัน แบบนี้ก็ได้นะครับ เรียงไปมาอย่างนี้ก็ได้ นี่คือการปรับหน้า Home แบบใหม่บน iOS สิบสี่ ซึ่งการเพิ่ม widget เข้ามานะครับ หลายคนก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ ตอนนี้ไอคอนฉันก็เยอะอยู่แล้วนะ พอเพิ่ม widget เข้ามามันก็คือพื้นที่มันก็หายไปอีกนะครับทำให้จำนวนหน้าที่มีเยอะอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นไปอีก Apple บอกว่ามีวิธีในการจัดการแอปที่มีเยอะมากๆในเครื่องยังไงนะครับทำได้อย่างนี้ครับ เรากดแช่ไว้ที่หน้าจอแบบเดิมนะครับ สังเกตว่าตรงที่เป็นเลื่อนเพจต่างๆเนี่ย มันจะสามารถกดได้แล้วตอนนี้ ผมกดเข้ามาปุ๊บ อ่า เราจะเห็นว่า จำนวนหน้าต่างๆที่ผมมีทั้งหมด หก หน้าเนี่ยจะโชว์อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ผมสามารถกดซ่อนครับ บางหน้าจอได้นะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะมีหน้า หน้าเพจแค่สองหน้าเอง แล้ว เอ๊ะ แอปที่ถูกซ่อนไปหายไปไหนนะครับ Apple เพิ่มอย่างนี้เข้ามาครับ ถ้าคุณเลื่อนจากทางนี้ไปทางขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะมีหน้าที่เรียกว่า App App Library นะครับ ซึ่งจะเป็นเป็นใช้ระบบ เอ ไอ ในการดูว่าแอปที่คุณใช้บ่อยๆเนี่ยมีตัวไหนบ้าง แอปที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดคือตัวไหน แอปที่เกี่ยวกับโซเชียลมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเกมการทำงานต่างๆ ซึ่งระบบเนี้ยจะทำให้เราใช้จำนวนหน้าน้อยลงมากๆนะครับ บางคนจะมีแค่หนึ่งหน้า มี สอง หน้าก็พอแล้ว ครับและนี่ก็คือการจัดเรียงหน้าจอบน iPhone ครับและนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ๆบน iOS สิบสี่ และ iPadOS สิบสี่ นะครับ ชอบไม่ชอบไงลงคอมเมนต์กันมาได้นะครับ Apple จะเปิดให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันจริงให้ทุกคนอัพได้นะครับ น่าจะประมาณช่วงเดือนกันยายนนะครับ รอติดตามชมได้ว่ามีอะไรใหม่เพิ่มเติมหลังจากนี้หรือเปล่านะครับ